เจริญพรคุณโยม วันนี้จะขอพูดคำถามนี้หน่อย อาวุธพระคือเรื่องกรรมไว้ปกป้องตัวเอง ถ้าเราพูดถึงไอ้คนที่ไปด่าไปว่าไปปรามาสหรือไปอะไรใครใช่ไหม ไม่เชื่อก็ได้นะ จะไม่เชื่อเราก็ได้ เราไม่ได้ให้ใครเชื่อ การที่บอกว่าถ้าอาจจะติดกรรม จากการที่ไปพูดไปว่าคนอื่น มันอาจจะติดกรรม เราชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะติดกรรม ถ้าไม่ให้พูดถึงเรื่องกรรม ให้พูดถึงเรื่องอะไร ให้พระสอนเรื่องอะไร ไม่ให้พูดเรื่องกรรม ไม่ให้คนไปทำกรรมทำบาป พระต้องสอนเรื่องอะไร ไหนลองบอกมาหน่อย พอสอนเรื่องกรรมก็หาว่าพระนี่ ไม่ให้คนพูดให้พระ มันจะเป็นบาปเป็นกรรม เราไม่ได้ห้าม เราแค่เตือน อยากด่าอยากว่าอะไรก็เชิญนะคุณโยม คนอย่างเราไม่ห้าม ห้ามใครไม่ได้อยู่แล้ว คนอยากจะพูด คนอยากจะขำอะไร เราไม่ได้สนใจอยู่ละ เพราะอะไร กรรมมันอยู่ที่คุณ อยู่ที่โยมหนุน ไม่อยู่ที่อาตมาที่ไหนล่ะ คนเราคิดดีพูดดีทำดีเนี่ย ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ห้อยเข้าไป ตะกรุดนะ ห้อยเข้าไป แม้กระทั่งเห็นการที่เราสอนเรื่องกรรมยังมองไม่เห็นค่า มันห้อยเข้าไปคอหักมันก็ไม่มีค่าหรอก นะ คือจะยังไงก็ช่างนะคุณโยม เราก็แค่บอกว่า อย่าไปหาทำแบบนี้ มันอาจจะติดเวรติดกรรม การที่ไปว่าไปฟังธรรมะจากคนนู้นที จากคนนี้แสดงถูกต้องไม่ถูกต้องบ้าง มันก็แล้วแต่คุณโยมที่จะเข้าใจนะ เพราะมนุษย์เรามันมีทั้งคนดีและมันคนไม่ดี เขาบอกถ้าเขาพูดเรื่องกรรม คือการปกป้องไม่ให้เขามาด่าพระเลย มันห้ามอะไรมันห้ามไม่ได้หรอก ถ้าคนมันจะด่า เราก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปโกรธเขา เขามาว่าเรา เราก็ไม่ได้โกรธเขา แต่เราจะชี้ให้เห็นว่า ถ้าเกิดคุณติดเข้าไปแล้วคุณจะทำยังไง ถ้าพูดให้แล้วมันไม่มีคนกลัวบาปแล้วมันก็ นั่นแหละ จะลงไปนู่นแหละ ลงเหวไปนู่นแหละ นะ คิดดีๆ คนเรา บางครั้งนะ ถ้าเราเตือน ถ้าไม่ฟังเราก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะอะไร มันจะทำให้คนทุกคนเชื่อไปหมดทุกคนไม่ได้ อย่างเราบอกว่า ถ้าคุณห้อยตะกรุดแล้ว คุณยังมาบอกว่าพระน่ะ ปกป้องตัวเองด้วยเรื่องกรรม มีประโยชน์ไหมล่ะ ขนาดห้อยของดีๆ แท้ๆ หรืออะไรแท้ๆ นะ มันยังไม่ทำให้จิตใจของคุณดีขึ้นเลย ยังมองว่าพระสงฆ์นี่ปกป้องตัวเองด้วยเรื่องพูดเรื่องกรรม แต่ถ้าเราไม่เตือนเรื่องอะไรที่จะก่อให้เกิดกรรม มันก็จะทำไปเรื่อยๆ คือถ้าไม่ปรามมันก็ไม่หยุด พอปรามไปแล้วเป็นแบบนี้เหรอ นะ สิ่งที่คุณโยมคิดเป็นแบบนี้เหรอ คนเราก็ฟังไว้ มีประโยชน์ก็เอาไปใช้ ไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งไป เราไม่ได้จำเป็นว่าต้องไปพูดให้คนมันเชื่อ 100% ยังไงมันก็ไม่มีใครเชื่อได้ 100% หรอก นะ คนเรานี่บางครั้งมันก็จะเหมือนอึ่งกับวัว อึ่งนี่มันจะพองตัวสู้วัว จะพองตัวแค่ไหนมันก็สู้วัวไม่ได้ ภาษาอึ่งนะ แต่อึ่งพวกนี้มันมีความสามารถมาก คือแม่งร้องดังมากนะ คุณโยม ร้องระงมไปทั่ว ร้องให้ชาวบ้านเขารำคาญนะ ร้องแล้วก็พองตัว จะให้ตัวมันเท่าวัวมันก็ไม่เท่านะ เรื่องธรรมะนี่ เขาของวัวไม่สามารถมีเยอะกว่าขน คนฉลาด ย่อมมีน้อยกว่าคนโง่ <laughs> นะ คุณโยม ธรรมะนะมันไม่ได้ยากอะไรหรอก แล้วแต่คนจะฟัง ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องกรรมแล้ว ต่อไปเรื่องอะไรคุณก็คงจะไม่เชื่อ เพราะมุมมองมันก็ต่างกันแล้ว ไหนบอกว่าห้อยเครื่องรางของขลังแล้ว จะเป็นคนคิดดีพูดดี มันก็ไม่ได้ใช่หมดทุกอย่างนะ เราก็ไม่รู้จะบอกคุณโยมยังไงนะ แต่ถ้าคนเราไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมแล้วก็มันก็สุดแล้วแหละ ก็ไม่รู้จะไปสอนเรื่องอะไรอ่ะ ก็บอกว่าของขลังก็ไปเช่าบูชามาเยอะๆ ถ้าเงินเหลือนะ ห้อยไปอีก ห้อยไปอ้อมคออ้อมวงอ้อมเอวไป เสียแต่เงิน <laughs> มันรวยขึ้นไหมล่ะ <laughs> ถ้ารวยขึ้นก็ห้อยต่อไป นะ ทำให้เกิดปัญญาขึ้นไหม ห้อยเครื่องรางแล้วนะ คนเรานะ กว่ามันจะคิดได้ก็ ย้อนดูดีๆ คิดนะ ถามว่าให้เราโกรธไหม เราไม่ได้โกรธ แต่เราจะบอกให้ว่า ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องกรรมแล้ว ต่อไปคนมันจะทำอะไรก็ได้ มันก็ไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้ว และสังคมจะอยู่กันยังไง ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมแล้ว ต่อไปก็คงไม่วิ่งไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กกันเลยต่อไปนะ คนเรานะ โตๆ กันแล้ว ถ้าเราไม่สอนตั้งแต่เด็ก โตขึ้นมันก็จะก้าวร้าว อย่างเขาพูดไว้ ไม้อ่อนมันพอดัดได้นะ ไม้แก่มันดัดยาก ดัดยังไงก็ไม่คืน ต้นตรง ปลายคดมันใช้ไม่ได้ ถ้าต้นคดน่ะ ปลายตรง ถึงจะมีประโยชน์ คิดเอาแล้วกันนะ คนเราถ้าไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมแล้วก็ไม่รู้จะสอนเรื่องอะไรนะ พุทธเจ้าถึงบอกว่า มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กะริสสันติ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทายาทา ภาวิสสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จักต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป ฟังแล้วก็ไปพิจารณาเอาแล้วกันนะ กรรมที่มันเกิดจากปากนะ กรรมที่ไปด้อยค่าคน ไปดูถูกคน ทั้งๆ ที่เขาไม่ได้รู้เรื่อง สิ่งที่เขาพูดเขาก็พยายามให้สังคมมันดีขึ้น พยายามปรามไว้ว่า มันอาจจะติดนู่นติดนี่ไปนะ ถ้าเขาไม่เชื่อแล้วก็แล้ว ไม่เป็นไร ก็เชิญทำต่อไปแล้วกันนะ ถ้าทำแล้วมันมีความสุข ก็เชิญคุณโยมทำไปแล้วกันนะ อาตมาไม่เอาด้วยนะ ไอ้เรื่องกรรม <laughs> อาตมากลัว ยอมรับว่ากลัวจริงๆ กรรมอะนะ คุณโยมนะ ฝากไว้ให้คิดด้วย